สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride To Sky วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบระดับตำนาน ที่เป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก RGM-84 Harpoon Block II ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบจากสหรัฐอเมริกาที่ถูกพัฒนาให้ทรงพลัง แม่นยำและอันตรายยิ่งกว่ารุ่นก่อนอย่างมหาศาล Harpoon คือชื่อที่หลายคนคงเคยได้ยินกันดี มันถูกออกแบบโดยบริษัท Boeing และเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปี 1977 แต่เวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมามันไม่ได้หยุดพัฒนาเลย และเวอร์ชัน Block II นี่แหละที่ทำให้ Harpoon กลายเป็นขีปนาวุธที่สมบูรณ์แบบทางด้านเทคโนโลยีและประสิทธิภาพ RGM-84 Harpoon Block II ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากเรือรบและฐานปล่อยภาคพื้นดิน มีระบบนำวิถีแบบ GPS ร่วมกับเรดาร์แบบ Active Radar Homing ที่ช่วยให้มันสามารถจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่แย่ หรือแม้แต่เมื่อศัตรูพยายามใช้ระบบรบกวนสัญญาณก็ตาม ระยะยิงของ Harpoon Block II อยู่ที่ประมาณ 124 กิโลเมตร และมีหัวรบขนาด 221 กิโลกรัม ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเรือรบขนาดใหญ่ได้ในนัดเดียว การทำงานของมันเริ่มจากการยิงออกจากแท่นปล่อยด้วยจรวดบูสเตอร์ จากนั้นจะเข้าสู่โหมดบินระดับต่ำเหนือผิวน้ำ หรือที่เรียกว่า Sea Skimming เพื่อลดการถูกตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ก่อนจะพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วกว่า 850 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งที่ทำให้ Harpoon Block II แตกต่างจากรุ่นก่อน คือระบบนำทางที่อัปเกรดใหม่ทั้งหมด มันสามารถบินอ้อมเกาะหรือภูเขา เพื่อโจมตีเป้าหมายจากทิศทางที่ศัตรูไม่คาดคิดได้ อีกทั้งยังสามารถโจมตีเป้าหมายบนชายฝั่ง เช่นฐานเรดาร์หรือท่าเรือได้ด้วยนั่นหมายความว่า Harpoon Block II ไม่ได้จำกัดแค่ต่อสู้กับเรือในทะเลเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นอาวุธโจมตีหลายมิติได้อย่างแท้จริง ตัวเครื่องของขีปนาวุธนี้มีความยาวประมาณ 4.6 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 34 เซนติเมตร และมีน้ำหนักรวมราว 700 กิโลกรัม มันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเทเลดีน J402 ที่ให้แรงขับเพียงพอสำหรับการบินระยะไกลในระดับต่ำตลอดการเดินทางไปยังเป้าหมาย ในสนามรบสมัยใหม่ Harpoon Block II ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและยุโรป ที่หลายประเทศเลือกใช้เช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และแม้แต่บางประเทศในตะวันออกกลาง Harpoon ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ป้องกันทางทะเลที่สำคัญ ประเทศที่ใช้ Harpoon Block II มักติดตั้งมันบนเรือพิฆาตเรือฟริเกต หรือแม้แต่เรือดำน้ำซึ่งสามารถยิงได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนการออกแบบที่ยืดหยุ่นแบบนี้ทำให้ Harpoon ยังคงเป็นขีปนาวุธที่กองทัพทั่วโลกไว้วางใจ อีกจุดเด่นหนึ่งคือความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับระบบรบของเรือแม่ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินระหว่างทางได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับหรือเปลี่ยนเป้าหมายได้ทันทีระหว่างปฏิบัติการ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Block II ก้าวข้ามจากรุ่นเดิมไปสู่ระดับอาวุธอัจฉริยะ แม้ในยุคที่มีขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ Harpoon Block II ยังคงเป็นตัวเลือกหลักของหลายกองทัพทั่วโลก เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าทนทานเชื่อถือได้และยังคงมีพลังทำลายล้างมหาศาล เมื่อพูดถึงอนาคตมีรายงานว่ารุ่นถัดไป Harpoon Block II บวกจะได้รับการปรับปรุงด้านการสื่อสาร การนำทางและการเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายรบให้ดียิ่งขึ้น แต่ถึงอย่างไรรุ่น Block II ก็ยังถือเป็นหัวใจหลักของกองทัพเรือหลายประเทศในปัจจุบัน ขีปนาวุธลูกนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธ มันคือสัญลักษณ์ของพลังทางทะเล ความแม่นยำทางเทคโนโลยีและความเหนือชั้นทางยุทธวิธีที่สหรัฐอเมริกาภาคภูมิใจ และนี่ก็คือเรื่องราวของ RGM-84 Harpoon Block II ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่ยังคงครองความยิ่งใหญ่ในโลกยุทธศาสตร์ทางทะเลจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Ride To Sky ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีทางทหารระดับโลกอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ